สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์กันนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ 16 นะครับธันวาคม ตรงกับวันหวยออกพอดีเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีการเปิดกล้องนิดนึงนะครับ เป็นรูปแบบใหม่นักเรียนอาจจะไม่คุ้นเคยทำไมมีคนหน้าตาดีๆนะครับ มีครูหน้าตาดีๆ มาสอนเราด้วยนะครับ หลายคนอาจจะงงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ทีนี้งานของเรานะครับ งานของเราก็จะเหลือข้อหน้า 141 แล้วก็ 142 นะครับ อีก 3 ข้อนะครับ เนื่องจากมันเป็นเนื้อหาที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอาจจะให้เรา เรียนเพิ่มเติมนะครับ เรียนทางหนังสืออาจจะทำในสมุดนะครับ โดยใช้หนังสือเรียนนะครับ โดยใช้หนังสือเรียน ทีนี้นะครับมาดู ข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับการลดราคานะครับ จริงๆแล้วเรื่องลดราคาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีแค่ข้อเดียวเอง เราเลยต้องอาจจะต้องเรียนเพิ่มเติมนะครับ ร้านสดใสนะครับ ติดราคาโต๊ะอาหารนะครับ 12,000 บาท ติดราคาไว้นะครับ แล้วก็ติดป้ายว่าลดราคา 20% ส่วนร้านใจงามเนี่ยติดราคาโต๊ะอาหารแบบเดียวกันเลยนะครับ 11,000 บาท ลดราคา 10% นะครับ วรากรควรซื้อโต๊ะอาหารนะครับ จากร้านใดจึงจะได้ราคาถูกกว่าและถูกกว่ากันเท่าไหร่นะครับ หมายถึงซื้อโต๊ะอาหารเอามาตั้งที่บ้านนะครับ ไม่ใช่ว่า เป็นโต๊ะในการ ไม่ใช่เป็นซื้ออาหารนะครับ แต่ว่าซื้อโต๊ะนะครับ ขายโต๊ะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ต้องเข้าใจความหมายก่อนนะครับ ว่าลดราคา 20% นั้นมันแปลว่าอะไรครับ คำว่าลดราคา 20% หมายถึง ถ้านะครับ ถ้าราคา 100 จะลดให้ 20 บาทนะครับ ถ้าโต๊ะราคา 100 บาทจะลดให้ 20 บาท อันนี้เรียกว่า 20% นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเราจะซื้อโต๊ะได้ ถ้า 100 เนี่ย แปลว่าเราจะซื้อ ในราคา 80 บาท เข้าใจไหมครับ ก็คือเขาลดให้ 20 ก็จะเหลือที่เราต้องจ่ายเงินคือ 80 บาท หมายถึงถ้า 100 นะครับ แต่จริงๆแล้วเขาติดป้ายไว้ 12,000 บาท เราก็ต้องมาหาว่า ลดไปกี่บาท และ เราต้องจ่ายเงินซื้อจริงๆเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ วิธีที่ครูแนะนำบ่อยๆลืมหรือยังครับลูกศรจะเฉียงก่อนนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้หรือ มันจะเฉียงไปข้างหน้า แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะต้องคูณด้วยเฉียงก่อนนะครับ นี่เรียกว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับเป็นวิธีที่ นักเรียนควรจะจำเอาไปใช้นะครับสำคัญมากเลย มาดูร้านสดใสก่อนเลยนะครับ ร้านสดใส นะครับ ร้านสดใสเนี่ยถ้า ราคา100บาทจะลด เท่าไหร่ครับ ลด20บาท แต่ว่าโต๊ะเนี่ยราคา นะครับ แต่ว่าโต๊ะ ราคาจริงคือ 12,000 นะครับ ลูกศรเฉียงนะครับ ชืบแล้วก็มาทางนี้นะครับฉะนั้นคูณแล้วก็หารนะครับเท่ากับ 12,000 นะครับคูณด้วยเดี๋ยวนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะ2ขั้นตอนนะครับก็คือ เราจะต้องเดี๋ยวครูคิดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ คูณด้วย20แล้วก็หารด้วย100นะครับ ทีนี้ก็ตัดครับตัด0 2ตัวนะครับ ก็จะเหลือ20คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย100 120คูณด้วย20นะครับก็จะได้เป็น 2,400 นะครับ อันนี้แปลว่าเขาลดราคา 2,400 บาทนะครับ ทีนี้เราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายเงิน หมายถึงร้านสดใสนะครับเราต้องจ่ายเงิน 12,000 ลบด้วย 2,400 นะครับ 12,000 ลบด้วย 1,400 นะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 9,600 อันนี้คือราคาที่ เราจะต้องจ่ายเงินจริงๆนะครับ 9,600 บาท แต่ว่านะครับ แต่ว่า มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวดูนะครับ คำว่าลดราคา 20% เนี่ยหมายถึงว่า ถ้า ราคา 100 เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ ลดให้20 บาทนะครับถ้า100เนี่ยลดให้20 บาทก็จะเราก็จ่ายเท่าไหร่ จ่าย80ถ้าราคา100เนี่ย เราจะต้องจ่าย80แต่นี้ราคา 12,000 บาท ก็เช่นเดิมครับจะเท่ากับ 12000 คูณด้วย80นะครับหารด้วย หารด้วยอะไรครับ หารด้วย 100ถ้าทำแบบนี้นะครับเราจะไม่ต้องเอามาลบทีหลังเพราะว่า ตรงนี้คือจะเป็นราคาที่เรา จ่ายไปนะครับวิธีนี้จะง่ายกว่านะครับ นักเรียนก็คำนวณดูเลยครับตัด0ตัด0นะครับ วิธีคิดเร็วอีกวิธีหนึ่งนักเรียนเอา12นะครับคูณด้วย8 12 8ได้96เหลือ0 2ตัวนะครับ เหลือ0 2ตัวนักเรียนก็เอามาใส่เลยนะครับก็ได้เท่ากับ 9,600 บาทนะครับ นี่คือวิธีที่เร็วกว่านะครับ แปลว่าร้านสดใสเนี่ย เราจะจ่ายในราคานะครับหรือซื้อได้นะครับในราคา 9,600 บาททีนี้มาดูร้านวรากรบ้างนะครับวรากร ซื้อโต๊ะอาหารร้านใดจึงจะถูกกว่านะครับถูกกันเท่าไหร่ 1,100 บาทลดราคาให้ 10% แปลว่าถ้า100จะลดราคาเท่าไหร่ครับ ถ้า100 บาทจะลดให้10 บาทนะครับคำว่า 10% เนี่ยความหมายของมันก็คือ ถ้าราคา100 บาทจะลดให้10 บาทแต่ว่า ราคาโต๊ะจริงๆก็คือ 11,000 บาทนะครับ ฉะนั้นจะลดไปกี่บาทและเหลือกี่บาทนะครับ เราก็ทำคล้ายๆกับร้านสดใสนะครับถ้าซื้อ100นะครับถ้า ราคา100เราจะต้องจ่ายกี่บาทเอ่ย ลดให้ 10% แปลว่า100ลด10 บาทก็เหลือจ่ายแค่90 บาทนะครับ100ลบไป10นะครับ ก็เหลือจะจ่ายแค่90 บาท ทีนี้ราคา 10,000นะครับ 11,000 ก็ เหมือนเดิมครับเท่ากับ 11,000 คูณด้วย90นะครับ 11,000 คูณด้วย90 หารด้วย100นะครับตัด0 2ตัวบนล่างต้องตัดเท่ากันนะครับ ก็เหลือ11คูณ9 11คูณ9ได้99แล้วเหลือ0ตรงนี้1ตัวแล้วก็ตรงนี้1ตัวก็เอามาเติมนะครับ แปลว่าร้านวรากรจะทำไมครับ ร้านวรากร เราจะซื้อได้ในราคา 9,900 บาทนะครับ นี่คือวิธีการ หาคำตอบนะครับ นักเรียนเขียนแบบนี้เลยนะครับ ซื้อได้ในราคา900 บาททีนี้การตอบนะครับครูเขียนเลยมานิดนึง นักเรียนก็พยายามบีบบรรทัดนะครับ ทีนี้เวลาตอบว่าอะไรครับวรากรควรซื้อโต๊ะอาหารร้านใด ร้านใดจึงจะถูกกว่าครับ นักเรียนก็ตอบว่า วรากรนะครับ ควรซื้อ วรกรควรซื้อนะครับโต๊ะอาหาร ตื้อๆร้านอะไรราคาถูกกว่านะครับอันนี้คือครูเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับนักเรียนแค่ไปเปรียบเทียบเองแล้วก็ถูกกว่ากันเท่าไหร่นะครับนี่คือสิ่งที่นักเรียนจะ ต้องตอบนะครับ จะเห็นว่า เรื่องการลดราคาเนี่ย นักเรียนต้องเข้าใจความหมายก่อนนะครับ ว่าลด 20% หมายความว่าอะไรลด 10% หมายความว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมีการมีโจทย์นะครับเดี๋ยวครูจะหาโจทย์มาให้เพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ครูอาจจะต้องบันทึกอีกวิดีโอหนึ่งเพราะว่า มันค่อนข้างจะ ยาวนะครับเพราะว่า แต่ละเรื่องเนี่ยต้องใช้เวลาอธิบายนานนะครับเดี๋ยววิดีโอจะ ยาวเกินไปนะครับ นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่5นะครับ จิตราฝากเงินแบบออมทรัพย์ 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ1ต่อปีจิตราฝากเงินนาน219วันได้เงินรวมเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่านะครับในเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างยากนะครับเกี่ยวข้องกับร้อยละนะครับ ลดราคานะครับดอกเบี้ยมีออกข้อสอบแน่นอนเลย ทุกชั้นทุกปอนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครูเน้นย้ำว่าเป็นเรื่องสำคัญที่นักเรียนควรจะ เรียนให้เข้าใจนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนก็ต้องเข้าใจความหมายก่อนว่าอัตราดอกเบี้ยร้อยละ1ต่อปี ความหมายของมันคืออะไร หมายถึงถ้านักเรียนฝากเงิน100บาทนะครับ คือถ้าฝาก100ครบปีหนึ่งนักเรียนจะได้ดอกเบี้ย1บาทนะครับ1บาทนะครับต้องครบปีด้วยนะถ้าไม่ครบก็ไม่ได้นะครับ ถ้าครบปีจะได้ดอกเบี้ย1บาทเยอะมากนะครับ จะเห็นว่าการฝากเงินเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยค่อนข้างน้อยนะครับ ดอกเบี้ยค่อนข้างน้อย แล้วถ้าเกิดฝาก 10,000 บาทจะได้รับดอกเบี้ยกี่บาทถ้า100เท่ากับ1บาทแล้วถ้าฝาก นะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนวิธีทำกันเลยนะครับ ถ้าฝาก100 100จะได้ดอกเบี้ย1บาทนะครับ อันนี้คือปีหนึ่งนะครับถ้าฝากนะครับ ทีนี้ฝากเท่าไหร่ครับฝาก 10,000 จำลูกศรได้ไหมครับทีนี้ครูจะไม่เขียนลูกศรแล้ว นะครับแต่นักเรียนก็ควรจะ เข้าใจนะครับลูกศรเนี่ย นะครับ คือ 10,000 คูณด้วย 1 หารด้วยอะไรครับ หารด้วย 100 นะครับ 1 ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตัดตรงนี้ ก็เหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่ 100 นะครับ แปลว่าถ้าฝาก 10,000 จะได้ดอกเบี้ย 100 บาทต่อ 1 ปีนะครับ ทีนี้แล้วเขาฝากนาน 219 วัน เขาฝากไม่ครบอะไรครับ ไม่ครบปี ธนาคารก็ต้องคิดดอกเบี้ยให้นะครับ ธนาคารเขาก็ต้องคิดดอกเบี้ยให้นะครับ แต่ว่าจะได้ไม่เต็มนะครับ ไม่เต็ม 100 เรามาดูกันว่า 219 วันจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะครับ ถ้า 365 วัน จะได้ดอกเบี้ยนะครับ 1 ปีมี 365 วันนะครับ ได้ดอกเบี้ย 100 บาทนะครับ แล้วถ้าฝากอะไรครับ ถ้านาน 219 วัน จะได้ดอกเบี้ยนะครับ เท่ากับ นี่นักเรียนไปคิดเองเลยนะครับ ใช้ลูกศรเหมือนกับอันแรกนะครับ 219 ตืดอันนี้ให้นักเรียนเขียนเองนะครับว่าจะได้ดอกเบี้ย รวมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ แค่เอา219 คูณด้วย 100 แล้วหารด้วย 365 นะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ประกรณ์ฝากเงินแบบฝากประจำ3 เดือนนะครับ อันนี้ฝากแบบออมทรัพย์ แล้วก็ฝากแบบประจำ รู้สึกว่าฝากแบบประจำเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเยอะกว่านะครับ เห็นไหมครับ จะเยอะกว่านิดนึง ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ ประกรณ์ฝากเงินจำนวน 480,000 บาท เมื่อครบกำหนด 3 เดือนเนี่ย ประกรณ์ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ถ้าประกรณ์ถอนเงินทั้งหมด ประกรณ์ได้รับเงินคืนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แปลว่าก็คือได้เงินต้นพร้อมอะไรครับ พร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ <laughs> กล้องมันค่อนข้างจะเอียงนิดนึงครูต้องจับแท็บเล็ตตั้งนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าได้ดอกเบี้ย 1.75 ต่อปี แปลว่าถ้าฝาก 100 จะได้ดอกเบี้ย 1.75 นะครับ 1.75 บาท ในเวลา 1 ปีนะครับ แต่ว่าเขาฝากประจำ3 เดือนดูที่ว่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่าใน 3 เดือนนี้เขาจะต้องฝากเท่าๆกันนะครับ ทุกเดือน เราเรียกว่าการฝากแบบประจำนะครับ วิธีคิดคือมาจะคิดดอกเบี้ยก่อนนะครับ ถ้า100 จะได้ดอกเบี้ย 1.75 ฝากเท่าไหร่ครับไม่ใช่100นะครับ 480000 นะครับ 480000 0เกินมา1ตัว นะครับจะได้ดอกเบี้ยเท่ากับ ลูกศรครับจะโยงขึ้นนะครับชืดแล้วก็จะโยงกลับนะครับแปลว่า 480000 คูณด้วย 1.75 นะครับหารด้วย อะไรครับ หารด้วย100นะครับ ตรงนี้ก็ตัด0ตัด0 2ตัวนะครับ ก็เอา 1.75 คูณด้วยนะครับ 4800 นะครับ อันนี้ตัดออกไปแล้ว ก็จะได้เป็นคำตอบนะครับ ได้เป็นคำตอบ ทีนี้เมื่อได้คำตอบแล้วนะครับ เมื่อได้คำตอบแล้วนักเรียนก็ จะต้องมาคิดอะไรครับ มาคิดกับ อะไรครับ มันเป็น12เดือนนะครับ หมายถึงว่าต่อปีก็แปลว่า12เดือนนะครับ12เดือน ได้ดอกเบี้ยเท่ากับ นักเรียนลองเอา ได้ดอกเบี้ยเท่ากับสมมุติอันนี้คือ A นะครับ นี่นักเรียนไปคิดเองนะครับ480คูณด้วย 1.75 เนี่ยได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ12เดือนได้ดอกเบี้ยเท่ากับ A แล้วถ้าเกิด3เดือน นักเรียนก็เท่ากับ3คูณด้วย A นะครับ A คืออะไรอย่าลืมนะครับ A คือนี้ A คืออันนี้คูณกันนะครับ นี่คือ A 3คูณ A แล้วก็หารด้วย12ตัว A เนี่ยครูให้นักเรียนไปหาคำตอบมานะครับเดี๋ยวถ้าใครตอบ A มานะ โดนนะครับ ติดแบ็คลิสต์เลยนะครับติดขึ้นบัญชีดำเลย หลังจากนั้นแล้วทำไงต่อครับ ก็นักเรียนก็ เอามาทำไมกันครับ เอาตัวนี้นะครับ ได้รับเงินคืนอันนี้คือได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับจะได้เป็นอะไรครับ เป็น B นักเรียนก็ตอบได้ดอกเบี้ย นะครับ ได้ดอกเบี้ย B บาทนะครับแล้วก็ได้รับเงินคืน ได้รับเงินคืนเนี่ยก็คือนักเรียนต้องเอาอะไรครับเอา B มาบวกกับอะไรครับเงินเดิมที่เขาฝากไปนะครับ คือเขาจะถอนออก เขาถอนออกอันนี้ก็ต้องบวกเงินที่เป็นดอกเบี้ยที่เขาจะได้อีกนะครับ ก็รวมเป็น ฝากได้รับเงินคืนทั้งหมดนะครับก็จะเป็นบาทนะครับ อันนี้เท่ากับ B บวกนี้เท่ากับ C นะครับ ครูใส่รหัสลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครอย่ามาตอบ B ตอบ C นะ บางคนบอกงง A คืออะไร A คือ 4800 คูณด้วย 1.75 นะครับนี่คือ A เน้นสีให้นะครับ นี่คือ A ทีนี้นะครับ3คูณ A ก็คือที่นักเรียนคิดได้เนี่ยหารด้วย12นะครับอันนี้ตัดได้นะ3 1 3 3 4 12เห็นไหม เดี๋ยวตัดกับ A ได้อีกรอบนึงก็จะเป็น B หลังจากนั้นเอา B มาบวกด้วย 48000 นะครับเงินต้น ก็จะได้เป็นอะไรครับ ได้รับเงินคืนเท่ากับ C นะครับ เข้าใจนะครับ หวังว่าใครไม่มีตอบ A B C นะครับบางคนเดี๋ยวใครตอบ A B C มาเฮ้ยไม่สนใจคือ นักเรียนจะไม่ดูคลิปครับ ไม่ฟังครูเห็นครูเขียนว่า A B C เลยตอบมาเลย เดี๋ยวมันจะมีนะครับพวกนี้เดี๋ยวครูจะดูดิ ดูที่ใครจะเป็น จุดๆๆนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้6ข้อ3ข้อนะครับ หน้า142แล้วก็141นะครับรวมทั้งหมด3ข้อ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็ไปฝึกทำดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ